คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาสั่งปิดพื้นที่เสี่ยงเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติแก่งวังเนนแก่งวังคาวบอยและท่าไซลานหินเขื่อนกุดหินอำเภอสูงเนินค่ะหลังจากในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้มีนักท่องเที่ยวจากต่างท้องที่เข้ามาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากมาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงเล่นน้ำกันมีการรวมตัวกันอย่างหนาแน่นเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จังหวัดนครราชสีมาพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก สี่สิบเจ็ด คนยอดสะสม หนึ่งร้อยสิบสี่ คนค่ะและได้ขอใช้พื้นที่ชาติชายฮอลล์ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม ส่วนที่จังหวัดหนองคายประชาชนและนักท่องเที่ยวยังคงเดินทางไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระไสยในช่วงสงกรานต์นะคะซึ่งทางวัดได้จัดตั้งจุดคัดกรองผ่านเข้าออกป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า และมีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเอาไว้ทั่วทุกมุมวัดปีนี้ทางวัดงดกิจกรรมอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยลงจากพระอุโบสถแห่รอบเมืองและขอให้พุทธศาสนิกชนปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัดค่ะ